สวัสดีครับ <coughs> ตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่นะครับ อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลานะครับ สี่ทุ่มนะครับ ของวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะครับ ปีหกสี่นะครับ และนี่ครับ บรรยากาศ ณ ลานกลางเต็นท์นะครับ รถเต็มนะครับ ครับ นะครับ ทางเข้าลึกมากนะครับ ประมาณ สี่กิโลนะครับ จากถนนนะครับ เข้ามาในนี้ สี่กิโลครับ อุณหภูมินะครับ ตอนนี้ประมาณ สิบสอง องศาครับ นะครับ เย็นครับ ควันออกปากเลยครับ ตอนนี้นะครับก็เริ่มนอนหมดแล้วนะครับ เพราะว่าหนาวครับ อากาศเย็นนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ